ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Mr. WutX2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved Mode Brutal กับซีรีส์เจติมอีกเช่นเคยนะครับ ก็ คลิปที่แล้วนะเราก็ได้ไปจับสไปโนตัวนี้มานะก็คือแบบ ค่อนข้างจะคุ้มอยู่นะเพราะ มันสวยมากนะผมก็ ค่อนข้างจะชอบมันมากเลยนะครับผมแล้วก็ลืมบอกเครื่องนี้เราก็ได้ทำมาแล้วนะก็คือ ที่ไม่ใช่ที่ดิไม่ใช่ที่ดิ เครื่องเผาเนื้อนะ แล้วก็เจ๊เราก็ลงดันเจี้ยนผ่านเป็นครั้งที่2เลยนะก็จะได้เป็นประตูเทคมานะครับผม ก็นะดีอยู่แล้วก็มีชุดเทคแล้วก็มีที่ชุบนะครับผม แต่ตอนนี้ก็สร้างยังไม่ได้สักอย่างนะเพราะชิปเรามีเยอะนะไม่ใช่ชิปดิ นี่นะครับผมเรามีน้อยนะ element นะ เรียกถูกเปล่าวะ เรามีน้อยนะนี่ ใช่เราเรียกถูกนั่นแหละเรามีน้อยนะ ก็คือแบบก็เลยจับไม่ได้นะไม่ใช่จับดิคาบไม่ได้ อะไรของพี่วะนี่วันนี้มั่วหมดแล้วก็ตอนนี้มีเยอะนะสัตว์ที่เราจะจับได้นะ นี่เราก็ไปเอามา2ตัว เมกาทิเลียมด้วยนะตัวนี้โหดตัวนี้โหด แต่วันนี้อยากเล่นแรปเตอร์นะ เพราะบอกเลยแรปเตอร์เป็นตัวหนึ่งที่ผม
Okay.
มันอยู่กับผมมานานเลยนะนี่มันอยู่กับเจมานานแล้วตัวนี้นะ มันเวลแค่388นะ ถ้าเราไม่มีไอ้แดงตัวนี้นะก็ไม่มีเจในวันนี้นะ เพราะมันแบกเจเรามาแบบสุดยอดเลยนะ คือช่วงแรกๆอ่ะเราไปได้ ทีเล็กตัวนี้มานะก็คือแบบดีมากนะเพราะ มันช่วยได้หลายอย่างมากนะช่วงต้นเกมนะ นี่เรามาใส่ตรงนี้เลย ใส่ได้ปะวะ ถ้าใส่ไม่ได้นี่คือแย่เลยนะ ไอ้เชี่ยพังหมด แต่ต้องไปคราฟมาใหม่ด้วยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรคราฟใหม่ก็ได้ เดี๋ยวบอกก่อนไอ้ แรปเตอร์ของเราตัวนี้นะแบบมันอยู่กับเรามา นานมากนะแบบนานนานจริงนะนานสุดสุดๆเลย ตอนนี้มันก็ยังอยู่มันยังไม่ตายนะ คือมันเอาไปบู๊กับพวกงูนะตอนนั้นนะพี่จำได้อยู่ แล้วก็ งูหนึ่งแล้วก็มาไอ้นี่ด้วยนะ ลามมา พวกหมาป่าพวกเสือพวกช้างเลยนะมันก็เอาอยู่นะ แต่ก็ ยากนิดนึงนะแต่ก็ เล่นได้อยู่เพราะมันมีตะปบใช่ไหมมันตะปบปุ๊บแล้วก็กัด ปัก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 โคตรแรงนะบอกเลย คือเรารักมันมากนะสำหรับแรปเตอร์ตัวนี้นะถ้าไม่มีแรปเตอร์ตัวนี้ก็คือ จะไม่มี เจเราในวันนี้นะ ใส่ได้ไหม โอเคเยี่ยมใส่ไม่ได้ เยี่ยมเลย มันต้องใส่กับ บานประตูเทคอย่างเดียวใช่ไหมเดี๋ยวขอลองอีกทีนะครับผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะ ไม่ค่อยได้คราฟมันเท่าไหร่นะสำหรับพวกเทคอะไร ขออภัยกันด้วยนะสำหรับความโง่ ของเจนะ เจไม่โง่กูนี่แหละโง่เชี่ย เฮ้ยนี่ อย่าลืมเลยยาคูณ10เอามา1ถัง แล้วก็ตัวนี้น่าจะ ปลดมันออกจากการทำงานได้แล้วนะสำหรับแรปเตอร์ตัวนี้นะ เฮ้ยมันมีที่ขี่ดีกว่านี้นะ แต่ไม่รู้อยู่ไหนนะ ก็ไม่เป็นไร เอาอันแบบธรรมดาไปก่อนก็ได้นะสำหรับแรปเตอร์ของเรา เดี๋ยวก่อนอื่นมา test ประตูกันก่อน อุตส่าห์ craft มาโคตรจะนานนะอย่าบอกนะว่าไม่ได้ น่าจะไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไร นี่ไงมันต้องใช้แบบของเทคอย่างเดียวนะครับผม โอเค ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเดี๋ยวเราค่อยไปลง dungeon หากันอีกเช่นเคยนะสำหรับอันนี้ก็ ทิ้งไว้นี่ก่อน <laughs> ครับทิ้งไว้ก่อนผม craft มา3อันนะ แล้วก็มันค่อนข้างจะใช้เวลานานมากทุกคน โอเคเป็นเรปเตอร์แสงนะ ไม่ผิดพลาดเลยนะ ไอ้เป่าอันนั้นกับไอ้พาราซอ เราไม่นับนะ คือเราชูงูให้ทุกคนเห็นเป็นแบบนานๆครั้งนะเดี๋ยวเก่งเกินเขาแบบ มันไม่ได้นะเจ๊เราจะมาเก่งเกินชาวบ้านชาวช่องอ่ะ โอ๊กเข้าไป ไปไหนมาล่วงดิ อย่านี่2ดอกโอ้ กุดกระจอกอะครับแรปเตอร์2ทีคือหายเงิบนะ บอกเลยเจ๊เราแบบตอนนี้แบบทรัพยากรล้นเหลือเข้าใจไหม คำว่าล้นเหลือ ตอนนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์นะมีม้าด้วย แล้วก็มีปากแหลม พูดถึงปากแหลม แล้วที่บ้านเราไปไหนวะ ไม่รู้พี่เอาไปทิ้งไว้ตรงไหนสักแห่งในแมปนะ ก็ขี้เกียจไปหามัน ตอนนี้เก็บก่อนเดี๋ยวค่อยได้ใช้วันไหนค่อยมาเอาคืนนะครับ โอเค เราลืมบอกเราจะมาสร้างสะพานด้วยนี่ผมได้ทำการคราฟไว้เป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ส่วนเนื้อ เอาจากตัวนี้ได้เลยเพราะตัวนี้มีเยอะนี่ มีเยอะจริง <laughs> โคตรจะเยอะ ถ้าเราได้แรปเตอร์มาก็จะเป็นตัวที่3ของบ้านเราเลยนะที่มีแบบสัตว์เรืองแสงนะเจเราแบบจะพัฒนาไปเป็นแบบเรืองแสงทั้งบ้านเลยนะไอตัวที่ไม่เรืองแสงจะ โละออกไปทีละตัวทีละตัวนะ โอเคตอนนี้ก็น่าจะบั๊กเป็นที่เรียบร้อยนะโอเค แล้วก็ใส่ยาคูณ10ไปก่อนนะครับผม แล้วก็ใส่เนื้อ ไม่ได้ยากนะสำหรับแรปเตอร์นี่ตื่นแล้ว เลือดอยู่ที่ 4,000 นะ stamina 1,400 แล้วก็ damage 800 นะน้ำหนัก 400 ก็โอเค stat คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะตัวนี้ก็น่าจะเป็นลูกรักของเราอีกเช่นเคยเพราะเราก็ ชอบมันนะเจ๊เราแบบ อยู่มาได้ถึงวันนี้ก็เพราะมันตัวคนเดียวเลยนะ มันแบกเจ๊เรามาเลยนะเฮ้ย เราจะแบบทอดทิ้งมันไม่ได้นะครับผมบอกไว้ก่อน เคียวอยู่ไหนวะโอเคอยู่นี่ เดี๋ยวได้ขอตกแต่งบ้านนิดนึงนะ บันไดสักอันหนึ่งโอเค มีคนถามเคียวเอาจากไหนนะนี่ ก็บอกแล้วนี่ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ นี่ไหมอันนี้นะนี่อันนี้25 แอมนะ นี่มันจะมีเคียวให้แลกอยู่มันไม่ใช่แลกเดี๋ยวมันซื้อนะแต่ตอนที่เราซื้อมา25 แอมมันให้แต้มมาแล้วนะก็คือ เราสามารถแลกได้เลยนะครับผม25 แอมเบอร์ แต่ถ้าเราจะแลกอย่างอื่นเพิ่มก็ถ้าแต้มไม่พอก็ซื้อด้วยแอมเบอร์ด้วยนะ โอเคติดตั้งบันไดไว้ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้พี่น่าจะเจาะเป็นประตูนะในอนาคตนะ แต่ตรงนี้เป็นหน้าต่างไปก่อนละกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็มากั้นรั้วกั้นอะไรนะ เราก็จะขึ้นมายิงตรงนี้แล้วนะ จากปกติจะยิงทางรูใช่ไหมเราจะทำบานหน้าต่างไว้แต่ เราจะเปลี่ยนแล้วนะทุกคน บานหน้าต่างมันก็ได้แหละแต่แบบ มันก็ มี มันยิงยากไงแล้วก็สัตว์มันก็มุดออกมาได้นะ เอาผมกะผิดว่ะ ขาดอีก2นะก็เดี๋ยวค่อยมาทำต่อนะโปรเจกต์นี้ นี่ก็ค่อนข้างจะสวยนะ ที่ทำเพราะอะไรเพราะไม่ใช่อะไรหรอก ไอ้ สไปโนนะมันหลุดไปได้ทุกคน <laughs> มันเหยียบตรงนี้ได้ทุกคนนี่ตรงนี้มันเหยียบไม้ตรงนี้ขึ้นไปได้นะ เผื่อเราแบบชุบนกยักษ์อีกเช่นเคยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาชุบกันเรื่อยๆนะ ในกรงอันนี้นะได้ใช้แบบเรื่อยๆแน่นอน โอเคเดี๋ยวเราเอาเจ้าแรปสเตอร์ตัวนี้ไปบู๊กันดีกว่านะ ที่เราบู๊ตอนแรกๆเลยนะไม่ใช่ ที่เราไปบู๊แบบตอนที่เราได้มันมาใหม่ๆที่เราจำความได้นะ จุดที่เราไปจับหมาป่านั่นแหละเราจะไปตรงนั้นนะ เพราะเราจะไปเรียกความทรงจำเก่าๆของเรานะ ที่เราเคยแบบ ไล่ฆ่ากันด้วยกันนะสำหรับแรปเตอร์นะ เอ้ยกระตุกกระปบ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 ก่อนปบปบยังไงวะอ๋อลืมท่าทุกคน โอเคได้ละ ลืมท่าตะปบเฉยทุกคน sorry ด้วย เจ๊เรามันขี้ลืมนะ แต่ไม่ได้ลืมขี้นะเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน แดนหิมะกันเลยนะครับผม Let's go ตอนนี้นะครับผมเจเราก็มาอยู่ที่จุดแจ้งเกิดของเจเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
Okay.
โอเคแป๊บนึง นี่กว่าจะเดินทางมาถึงก็ได้มา1เลเวลกัน เลย แล้วก็ใส่สีเขียวให้มันนะ ตอนนี้สีเป็นไงบ้าง ก็ออกเขียวๆนะ ก็เอาไอ้เขียวไปเลยนี่เฮ้ยสีฟ้าเฮ้ยแจ่มไหม แจ่มไหมพวกมึงว่าแจ่มไหม นี่มึงดู โคตรเท่ เฮ้ยโคตรเท่โคตรเท่ โอ้ยโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว เฟี้ยวงอนเลย บางมันจะไม่เหมือนกันนะสำหรับไอ้พวกแสงนะ ว่ามันจะเปลี่ยนมันจะเชี่ยลิ้นพันแล้วกูว่ามันจะเปลี่ยนแบบไหนนะ เหมือนอาเจนจะเปลี่ยนที่ปีกนะส่วน แรปเตอร์ตอนนี้น่าจะเปลี่ยนที่ครีบมันนะที่เป็นแสงนะถ้าเราแบบให้มันกินผงเปลี่ยนสีของเรานะ ส่วนไอ้อาเจนตัวนี้ก็แม่งเสือกเลเวลเยอะนะไอ้เปรตมาดิ ลงมาดิไอ้เปรต เวน แม่งเสือกบินได้ด้วยนะ มาบินลงมาดิ โอ้ไม่กล้าว่ะมันดูดิมันโปมันขี้โกงเจ๊เราว่ะ มาดิ โอ้ยมาถึงก็เจอของแข็งเลยนะอาเจนวิว435กันเลย เลือดโคตรจะเยอะไอ้เปรตเอ้ย แล้วมึงก็ไม่เสือกลงมานะลงมา ลงมาดิลงมาดิ เฮ้ยลงมาดิ ลงมาลงมาลงมา เดี๋ยวสเต็ปกระโดดกัดทุบทุบโดนป่าไม่รู้ แม่งเอ้ย ฮึบ สีม่วงทุกคนเห็นไหม อยากได้สีอะไรดีวะแป๊บนึง คิดก่อนนะว่าตัวนี้จะเป็นสีอะไรดี ไอ้คาโนที่บ้าน เป็นสีแดงนะแต่ครีบมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ ส่วนตัวนี้ถ้าเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนเป็นครีบมันนะ ที่ห่างมันแล้วก็แถวแบบ กรงเล็บกรงอะไรนะที่ครีบมันจะเป็นสีต่างๆนะถ้าเรากดเปลี่ยนสี ก็ถือว่าเฟี้ยวงอเลย โคตรไม่ชอบเลยนะเล่นแรปเตอร์เนี่ยค่าอาเจนนี่ มัน true damage ไม่ได้นะเหมือนในพวกตัวอื่นมันจะ true damage ได้ด้วยนะสำหรับ แรปเตอร์นะแต่อาเจน true damage ไม่ได้นะมันอยู่สูงเกิน สีเขียววะ ไม่ค่อยเท่วะ ไม่เอาละอาเจนปล่อยเลยนะผมจะไม่เล่นกับอาเจนทวิตนะครับผม โคตรจะวุ่นวายมันคำรามแล้วมันคำรามแล้ว เอาดิเอาดิ ฟังจังหวะฟังจังหวะนะถ้ามัน true damage จะดังตึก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 นะสำหรับแรปเตอร์นะ นี่ แรปเตอร์ก็มี true damage เว้ย แต่จะเบานิดนึงไม่เหมือนหมาป่านะ ด้านหน้าทีเล็กอีกนะแต่ขอฆ่าช้างก่อนเอ้ามันจะตายแล้วนี่ <laughs> โทษทีโทษทีโทษทีพี่มาแล้วพี่มาแล้วขอแจมด้วย ไอ้แวดอย่า โอ้โหที่ขี่กากไปหน่อยนะก็เลยเล่นไม่ค่อยสนุกนะสำหรับแรปเตอร์นะ เพราะแบบต้องมา ระแวงเลือดด้วยนะเพราะมันไม่ได้เยอะนะสำหรับแรปเตอร์นะถ้าเราไม่มี armor เทพๆเล่นนะ แต่ไม่ได้หวั่นนะครับผมนี่กลับไป มาดิมาดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเริ่มแรงแล้วเห็นไหมตีไอ้พวกช้างก็เข้าอยู่นะ มันเริ่มจะมาแล้วไง ไอ้พวกนี้ตะปบได้ไหม มาดิฮึบไม่โดน ตอนนี้ได้มาอีก1เลเวล เปลี่ยนสีด้วย เอ้ากูเปลี่ยนจนสลบไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห เปลี่ยนจนสลบอะคำน้องๆ เชี่ยตื่นขึ้นมา เอาแล้วปลุกไม่ได้เลยนะประเด็นมัน โอ้โห หลับปุ๋ยเลยฝันดีเลย <laughs> เกิดเชี่ยไอเวนเอ้ย แม่ง ทำไงดีวะ แม่งมาหลับอยู่ตรงนี้อีก เชี่ยเอ้ย ต้องรอให้มันตื่นอีกใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอให้มันตื่นก่อน ลืมไปไอ้แรปเตอร์มันค่าสลบน้อย มันแค่โอ้โห 9,000 เอง โคตรจะน้อยนะ เห็นไหมเมื่อกี้เจ๊เรายิงไป2ดอกนะ ก็เลยล่วงเลย เฮ้ยเรามีกวางแสงด้วยนี่เดี๋ยวค่อยไปชุบวันอื่นนะ โอ้โหงั้นเดี๋ยวรอเจ้าแรปเตอร์ตอนนี้ตื่นก่อนละกันนะครับผม หลังจากที่เจเรารอไปเป็นเวลาโคตรนานนะไอ้เปรตมันก็ยังไม่ฟื้นนะฮะ ดูมัน นอนแอ่งแมงอยู่ได้ไอ้เวน นี่เจ๊จับมันมาเพื่อการต่อสู้นะไม่ใช่จับมันเพื่อนอน โอ้โหไอ้เปรตนี่โอ้อู้งาน เชี่ยรอตั้งนานมา พาไปบูต่อเฮ้ยตุนในตุนแต่มันกระโดดอีก นี่ไงงานหนักเลยมึงเอาไปเลยทีเล็ก2ตัว แม่งอู้งาน ไหวปะวะเดี๋ยวมันตายหาอีกลำบากเจ๊เราอีกพอมันตายนะเก็บศพไง <laughs> นี่แต่ไม่ได้หวั่นนะไอ้พวกแบบเดินดินนะ แรปเตอร์เราเอาอยู่เกือบทุกตัวตะปบกูละไอ้เวนเอ้ยช่วยกูหน่อย เร็วเร็วเอามันเอามัน มึงเห็นไหมมันตะปบกูอยู่นะเฮ้ย สวยเจ๋ว เอามาดิเอามาดิไล่แล้วไล่แล้วแรปเตอร์กูค้างแล้ว หลังจากเพิ่งฟื้นมาเมื่อกี้ค้างเลย หยุดค้างก่อนได้ไหม เดี๋ยว แม่งค้างจริงค้างจริง หยุดหยุด แรปเตอร์ค้างอ่ะทุกคน <laughs> โอเคอาเจนไม่เอาเอาไม่เอาอาเจน เอาทีเล็กดีกว่า ดีนะมันจะตายห่าตายโหงอยู่แล้ว เอาอะไรโดนลัดด้วย ลัดเหรอตะปบตะปบตะปบ ไม่โดนอีกที่ โดนละ ตุบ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  true damage นะตะปบมันจะเป็น true damage เลย นี่ตายไปซะ กรงเล็บน่าจะแรงไม่เอา นี่แวดดีกว่าแวดแวด ปีแวดปีแวดมามา มาสิมาสิ ไม่ได้วานนะครับน้องๆนี่ ลืมบอก detail นะเดี๋ยวจะ insert ให้ดูนี่ ความสวยมันก็ประมาณนี้นะสำหรับแรปเตอร์แสงนะ สำหรับพี่ก็โอเคนะค่อนข้างจะสวยอยู่ มันจะเรืองแสงไปมา ที่ลำตัวนะจะเปลี่ยนสีไปมาเรื่อยๆนะ ต่างจากสไปโนของเราคลิปที่แล้วนะสไปโนคลิปที่แล้วที่คีบมัน จะเปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ raptor ตอนนี้ ที่ครีบมันจะไม่เปลี่ยนแสงนะแสงมันก็จะอยู่ คงตัว จะเป็นสีนี้นะที่เราเซตไว้ แล้วก็ที่ตัวมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลา ก็สวยอยู่สำหรับ raptor นะ ใครอยากได้ก็ไปลง dungeon ดูนะครับผม dungeon อันนี้ก็ไม่ได้ยากนะ ปึ๊บ มาดิ แต่ที่จริงพี่ก็อยากเอา T-Rex มาด้วยนะแต่เลเวลมันค่อนข้างจะน้อยนะก็เลยไม่ได้เอามา พอเราต้องเอามาแบบใช้งานจริงนะอยู่ได้แบบยาวๆนะ ไอ้พวกกระจอกงอกง่ายอ่ะเจ๊เราจะไม่เอามาเด็ดขาดนะมันไร้ประโยชน์นะ มา ตายไปซะ ส่วนโดโดเร็กนะ ไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะทำโดโดให้เป็นตัวใหญ่อะ ในซีรีส์นายขนมต้มไหมน่าจะใช่นะก็ไม่สำเร็จนะจะได้ขี่แล้วแต่แบบ save หายนะก็คือแบบเล่นมาอีก กว่าจะได้แบบ 3.2 กว่านะโอ้โหโคตรจะนาน ผสมพันธุ์กันแบบ ตาเหลือกอ่ะเข้าใจไหมคำว่าตาเหลือกอ่ะแม่ง save หายเฉย เดี๋ยวค่อยทำกันใหม่นะ สำหรับซีรีส์เจติมก็ไม่ค่อยได้ทำ quest ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะเน้นจับสัตว์อย่างเดียว ขนาด quest ถ้ำลาวาเรายังไม่รับมาเลยนะไอ้ได้ลูกซองคู่อะลูกซอง2นัดอะ เจ๊เรายังไม่ทำมาเลยนะ ก็คิดดูว่าสุดแค่ไหน พอทำมาตอนนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้แล้วนะ เพราะเราได้ ลูกซอง6นัดมาแล้วไง แล้ว2นัดเราจะเอามาทำมะเขืออะไรใช่ไหม เฮ้ยมันสู้แล้วมันแรงด้วยนะไอ้เปรตนี่มันแรงด้วยนะ เฮ้ยทั้งอึดทั้งแรง นี่ เอ้า ทำไมอยู่อย่างนี้พี่เวก <laughs> พี่เวกกูตายน่าสงสารเกิน มาใครตาหน้าเข้ามาอีกนี่ไง พี่เสือนี่ตาปกไปก่อนนี่ อยู่ เนี่ยตอนช่วงแรกๆนะที่เอา raptor มามัน damage น้อยใช่ไหม พี่หายพวกเสือพวกอะไรนี่แหละมาถึงก็ตะปบแล้วก็หนีแล้วก็ตะปบ แม่งโคตรปวดนะ แต่ถ้าเลเวลเยอะเราก็สู้ไม่ได้นะ เราหาเวลน้อยนะตอนนั้นพี่ยังจำได้อยู่ แต่โคตรรันทดนะ save ไว้ก่อนเคยตายมาด้วยนะตายหลายครั้งอยู่แล้วก็ re-save เอานะ <laughs> มันโหดจริงไอ้พวกเปรตนี่นะ นี่ ไหนอีกไหนอีกน่าจะหมดแล้วนะแถวนี้น่าจะครองบัลลังก์แถวนี้แล้วนะแรปเตอร์ตัวนี้ ก็ถือว่าโมเดลค่อนข้างจะสวยเลยนะสำหรับ แรปเตอร์แสงตัวนี้นะ ใครอยากได้ก็ลองลงถ้ำไปเอากันดูนะก็มีประโยชน์มากมายนะสำหรับตัวนี้เท่อยู่ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เจเราด้วยนะครับผมใครอยากให้พี่ลงถ้ำไปจับตัวอะไรก็เมนไว้ได้นะครับผมและเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย